คุณรู้ไหมว่าแบรนด์เบเกอรี่ฝรั่งเศสที่มีอายุกว่า 130 ปีกำลังกลับมาพร้อมกับโฉมใหม่ที่น่าตื่นเต้นอย่างไร และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาดPAUL ไม่ได้แค่ปรับโฉมเพียงอย่างเดียว แต่ยังนำเสนอประสบการณ์ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นฝรั่งเศสแท้ และความทันสมัยอย่างลงตัวภายใต้คอนเซปต์ Le Parisian ที่ Central Embassy ชั้น 5 โฉมใหม่นี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณภาพและรสชาติฝรั่งเศสดั้งเดิมที่ทุกคนรู้จัก แต่ยังเพิ่มเติมด้วยบรรยากาศร้านที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนเสน่ห์ของเมืองปารีสอย่างชัดเจนเมนูยอดนิยมอย่าง Butter Croissant Palmier และ Coffee Eclair ยังคงอยู่ร่วมด้วยเมนู All Day Breakfast และอาหารฝรั่งเศสจานร้อนเช่น Seabass Steak ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ใจกลางเมืองปารีสอย่างไรก็ตามที่นี่คือจุดที่น่าพิสูจน์โปรโมชั่นฉลองเปิดโฉมใหม่นี้มีอะไรบ้าง ลูกค้าที่รับประทานภายในร้านครบ 2,500 บาท ใบเสร็จจะได้รับฟรี The Parisian Tea Set 1 เซต ตามเงื่อนไข นอกจากนี้ลูกค้า TrueBlack และ TrueRed ยังได้รับส่วนลด 10%เมื่อทานที่ร้านครบ 800 บาท หรือสั่งกลับบ้านครบ 350 บาท ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษที่น่าสนใจ มากคำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าโฉมใหม่ของพอลจะสามารถรักษาความเป็นฝรั่งเศสแท้ไว้ได้ หรือไม่ในขณะที่ยังต้องผสมผสานความทันสมัยเข้ามา ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่จาก PAUL Central Embassy และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง